สวัสดีครับ มาพบกับ T T Plug Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ มี root beer มานำเสนอนะครับ ส่งตรงมาจาก ออสเตรเลียนะครับผม แดนจิงโจ้เลยนะ นี่ นี่โอ้โห นี่ นะครับดูขวดจุกเขา อ๋อ แช่เย็นๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราลอง ลองกัน ผมก็ไม่เคยลองกินเหมือนกันนะ อยากรู้เหมือนกันรสชาติจะเป็นยังไง root beer แท้นะครับ เขาบอกว่า craft brewed over three day นะครับ ก็ เหมือนต้มมากกว่าสามวัน งานฝีมือต้ม มากกว่าสามวันนะ สามวันขึ้นไปว่างั้นเถอะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูว่ากินคู่กับอะไร มันจะเข้าหรือเปล่า นะ อยู่ข้างหลังเราเนี่ย ทีเด็ดเลย นะครับ มา มาเปิดไปด้วยกัน เดี๋ยวลองใส่น้ำแข็งกันนะ หยอดเข้าไป มาเรามาเปิดกันเลยนะครับ อืม เปิดแล้ว จบ อืม มาลองลินนะครับ ว่า root beer แท้มันจะเป็นยังไงนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ สั่งตรงมาจาก ออสเตรเลียนะครับ แดนจิงโจ้เลย โอ้ เรามาดู กินคู่กับอะไร เดี๋ยวเก็บมาให้ สุริพันธ์ชิมมาครึ่งหนึ่ง คนละครึ่งนะ อ่า เรามาดู เอาไว้งี้ กินคู่กับ หลบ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  นี่ นี่ หอหมูย่างอีกแล้วข้าวเหนียว โอ้ อืมลองก่อน นะ อือหือ ผมว่าโคตรอร่อย เนาะ โอ้โห เอาก่อนเอาก่อน เฮ้ยอร่อยเลยครับ นะ ลองไปลองกันได้นะครับผมว่าอร่อยกว่า root beer กระป๋องเซเว่นนะ อร่อยกว่า อร่อยกว่าเลยแหละของแท้เขาเลยอ่ะ คืออร่อยเลยอ่ะผมบอกเลยเลยใครกินเคยเคยกิน root beer นะ อันนี้อร่อยเลย นะครับ อร่อยเลยทีเดียวเชียวแนะนำ นะ มามากิน หมู บักข้าวเหนียว อือหือ อืม อร่อยนะอร่อยด้วยหิว อืม root beer ออสเตรเลียกินกับข้าวเหนียวหมูครับ นี่ อืม โอ้สุดยอดนะ ผมว่าอร่อยนะ อืม root beer ของแท้อร่อยมากเลยนะ อืม อร่อยอะ เดี๋ยวลองให้สุภพันธ์สุริพันธ์มากินนะ ชอบแน่อะ ข้าวเหนียวหมูสามสิบนะครับ ขายถูกนะ อร่อยด้วย อืม อืม คือแบบว่า อร่อยหรือหิว <laughs> ผมว่าเข้ากันเลยนะ อร่อยอ่ะ ไม่รู้เบียร์อร่อยมากเลยกินกับข้าวเหนียวหมูก็ อร่อยเลยนะ อร่อยดูดิ อืม อืม ร้อน อืม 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 ข้าวเหนียวติดนิ้วนะครับ อืม อืม ทั้งหมด อือหือ ผมว่าใช่เลยนะ นี่รสชาติของ root beer แท้ๆแล้วผมก็เพิ่งเคยกินนะครับ เคยลองแบบของแท้นะ ที่ก็กินแต่ในเซเว่นนะครับ ที่เป็นกระป๋องกระป๋องนะ อืมแต่นี้อร่อยเลยอ่ะ สุริพันธ์ขอเติมอีกนิดนะเดี๋ยวยักไว้ให้นะ ครึ่งหนึ่ง โอ้ยดีเยอะโอ้โห ไม่ อ่ะยักไว้ให้ครึ่งหนึ่ง โอเคครับ ถือว่าผ่านนะนะ พอดีไปเห็นตัวนี้มาก็เลย เออ เอามาลองทำดูนะครับ ถือว่า โอ้อร่อยเลยนะ แนะนำ โอเคครับ ไงก็ ฝาก กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ T N T Plug Channel นะ ไงก็วันนี้ก็บ๊ายบายแค่นี้นะครับผม บ๊ายบาย ขอบคุณครับ